Airdrop airdrop
อยู่ไหนวะเนี่ย airdrop มาแล้วโอ้โหกิ้งอย่างไกลอย่างพัง
ไม่
โอ้โหกิ้งไม่หยุด airdrop กิ้งไม่หยุด
เปิดไม่ได้
หยุดสักทีดีวะ อ้าวตาย
ตาย
<laughs> โดนอะไร
โดน airdrop ทับตาย ไอ้สัส ไอ้สัส
แกตายเหรอ
bug ไอ้เหี้ย airdrop ไม่กิ้งทับตาย
โดน airdrop ทับ
airdrop มันก็ค้าง bug อยู่อย่างนั้นน่ะ
โคตรเศร้า โอ้โหยิงเข้าหัวทุกเม็ดแบบนี้ แตก เอาละครับสวัสดีครับตอนนี้นะครับอยู่กับช่อง LGaming แล้วก็ตูมตามนะครับกับอองรีนะครับเดี๋ยววันนี้เนี่ยเราจะมาลงตรงไหนดีเอ่ยลงตรงเขตเพาะปลูกปะหรือว่าลงสีดีลงสีได้กันเนาะ
ไกลจัง
หรือว่าจะลงพีคลงพีคโอเคได้ครับ
ลงพีคไปดิ
ใครที่เพิ่งเข้ามาดูใหม่นะครับยังไงเราก็ฝากกดติดตามช่องเราด้วยเดี๋ยวเจอกันอ้าว <laughs> ยังไม่ทันเล่นเลยไล่แล้วเหรอยังครับกดติดตามช่องเราไว้นะครับใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยโอเคมาเลยฮะตอนนี้เนี่ยเรา ลงตรงพีคแล้วลงตรงตึกไหนดีวะเนี่ยมีหลายตึกเหลือเกิน
คนมาแล้ว มีคนมาแล้ว
เฮ้ยเอาลีตามลงตึกใหญ่แล้วกันบ้านใหญ่ครับจุ๊บอูคีขอเข้าไปเก็บของก่อนนะมีเปล่าในเนี้ย
มีคนลงบ้านใหญ่ยักษ์
จริงเหรอ
ไม่ใช่บ้านที่ดาวอะอีกหลังนึงอะ
อ๋อโอเคไม่เป็นไร โอเคครับ
ตรงนี้มีคนตรงนี้มีคนตรงนี้
ฟาร์มของได้ระดับหนึ่งแล้ว ตรงไหนอะ กำลังไป
จะตายแล้วมันจะตายแล้ว แตก
หลับแล้วเหรอ
แตก คนล้มเราซ้ำ
โอ้โหมีคนร่วมเหมือนกันครับยิงโคตรแม่น แต่ครับหนึ่งคน อยู่ไหนเอ่ย
ล้ม แตก
<laughs> ยิงกันแบบนิ่มๆลาก่อยครับเหลือ38ท่านนะครับ ลงมาแล้วเจอกับยมทูตแบบนี้ก็คือไม่รอด
ศูนย์หมดกระสุนหมด เฮลมี่กระสุนหมดกระสุนหมด
โอ้ my god
ไม่มีแล้วมีแล้วกระสุนแล้ว
มีกระสุนแล้วใช่ไหม
แต่ไม่ใช่กระสุน AR เป็นกระสุน SMG หนึ่งกระบอกโอ้ชิต
บนพีคไม่มีคนแล้วอะหมดแหละ
มีดิ แต่บ้านใหญ่นี่ไงมีแน่
เราต้องการกระสุน AR อย่างเยอะนะครับเพราะว่าเราเนี่ยใช้ Assault Rifle ทั้งสองอัน มันมีเกาะยังข้างบนนี้มีเกาะนะเอาเปล่าอยู่ไหนเอ่ย
โอ้ว้าว
ว้าวล่วงเจ็บไม่เจ็บครับยังอยู่เอ้ยรอแป๊บรอแป๊บเฮ้ยมีคนทางขวาทางขวา
ได้ยินเสียงเลย
285
มีจริงๆด้วยว่าแล้วเหมือนเห็นใคร ว่าแล้วเมื่อกี้เหมือนเห็นใครอยู่ที่หางตา
โอเค แวบๆใช่ไหม
<laughs>
ชัดเลยตอนนี้เห็นชัดตายไปแล้ว2คนนะครับ มีเปล่ากระสุนโอ้ยมีคนยิงจากทางขวาว่ะชิบหายแล้ว
ไม่ข้างหน้าบ้านเหรอพี่ตั้ม
หน้าบ้านหลังไหนเนี่ย
ตายแล้วจะตายแล้วตาย
บ้านเขียวเหรอบ้านเขียวเหรอ
บ้านที่พี่นายยืนไม่อยากตายแล้ว
อ๋อเหรอ <laughs> มองไม่เห็นขอ AR ด้วยครับไม่มี
เอามานี่
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรแถวนี้มีอีกไหมเนี่ยเฮ้ยข้างนอกข้างนอกข้างนอกเจอ 195
yes แป๊บนึงขอเก็บปืนว่าขอเก็บปืนว่าไปบวกกันเลย ไปบวกกันไปบวกกัน
เลข 195ครับ กินเห็ดแป๊บ
แตก
ไหนไหน นายเจอเราเลยแหละบอกให้นายเจอเราเลยแหละออกไปอะเจอเราเลยแหละอยู่ไหน อู้กำลังยิงกันอยู่เลยครับ นั่นไง ล่วงมาแล้วหนึ่ง โอเคเพื่อนมันหนีแล้ววะเพื่อนทิ้งเหรอฮะ เพื่อนทิ้งเหรอแตกนะ แตกอีกคน <laughs> โดนเพื่อนทิ้งแบบนี้ก็ลาก่อยนะครับน้องๆ
ไม่อยู่วะ
มีคนข้างล่างนั่นวะ
เจ้าก็เจ็บ
โอ้โหล่วงไปอีกหนึ่งครับ กระสุน AR แล้วหมดเกลี้ยง แตก <laughs> ตายเกลี้ยงครับไหนเอ่ยกระสุน AR ขอ AR หน่อยฮะอยู่ไหนฮะโอ้โหโอ้โหกระสุนเพียบ
เจ็บห้า
เก็บกระสุนแบบเหมือนไม่เคยเห็นมาก่อน มันเยอะไปหมดโอเคเปลี่ยนแมกกาซีนแป๊บหนึ่งนะครับ อุ๊ปส์ เอาแล้วเอาแล้วเหลือ17คนนะครับตอนนี้เราเก็บไปแล้ว6ก็คือเก็บไป3ตี้นั่นเองมีคนเปิด UAV นะครับน่าจะอยู่แถวนี้แหละมั้งไอ้คนเปิดอะ ไหนลองมาเช็คบ้านดีๆว่ามีของเปล่าเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ข้างบนนี้ไม่มีอะไรเลยไม่มีกระสุน ไม่มีอะไรทั้งสิ้น
โดนรูทไปแล้วหรือเปล่า
แสดงว่ามีคนมาเก็บไปแล้วมั้ง
มีกระทะด้วย
ไม่เอาเราใช้มีดจุ๊บ แต่บอกเลยว่าเกมนี้เนี่ยอาวุธระยะสั้นใช้ยากมาก <laughs> กะระยะไม่เคยถูกเฮ้ยข้างล่างหนึ่งคน
Repair and upgrade armor แป๊บนึง yes ได้แล้ว
เฮ้ยองลีองลี240
ข้างหลังข้างหลังข้างหลัง อย่ายิงไง
โอ้โหล่วงไปแล้วครับ
ตายแล้ว
แตกไปอีกหนึ่งนะฮะ
ได้แล้วเรียก airdrop ได้แล้ว
อยู่ไหนเอ่ย อองลีเก็บไปคนแล้วใช่ ข้างบนมีคนป่ะเมื่อกี้ โอ้โหเรานี่เป็นคลังยาเลยนะครับผมนี่คิดว่าตัวเองเป็นร้านเภสัชกรยาเพียบ
airdrop มาแล้ว airdrop มาแล้ว
โอ้ยอยู่ไหน Airdrop โอ้ยบนนั้นว่ะบนนั้นมันอะใช่คนมันอะไม่ใช่
Airdrop airdrop
อยู่ไหนวะเนี่ย airdrop มาแล้วโอ้โหกิ้งอย่างไกลอย่างพัง
ไม่
โอ้โหกิ้งไม่หยุด airdrop กิ้งไม่หยุด
เปิดไม่ได้
หยุดสักทีดีวะ อ้าวตาย
ตาย
<laughs> โดนอะไร
โดน airdrop ทับตาย ไอ้สัส ไอ้สัส
แกตายเหรอ
บักไอ้เหี้ย airdrop ไม่กิ้งทับตาย
โดน airdrop ทับ
airdrop มันก็ค้าง bug อยู่อย่างนั้นน่ะ
โคตรเศร้า โอ้โห เราต้องทำการฌาปนกิจศพออกลี
เยี่ยมเลย
โอ้โห คนยิงตั้งนานไม่ตายนะครับโดนกล่อง airdrop ทับเรียบร้อยแตก ไม่ตายได้ไงวะเนี่ยโคตรงงโอเคไม่เป็นไร
เมื่อกี้มันกิ้งยังไม่เห็นทับเลย แต่เวมันหยุดมันยังไม่เห็นทับเลย
ไม่ ไม่เป็นไรครับตอนนี้เนี่ยเราก็จะทำตามความฝันของอองรีนะครับก็คือต้อง BOOYAH ให้ได้เหลืออีก10คน โอ้ยตายแล้วกู แตกโอ้โหอย่ามาเปรี้ยวกับพี่ข้าจะทำตามความฝันของเจ้าและข้าจะต้องชนะ ไหนมีอีกคนอีกเปล่า
ไม่เห็นมีของเลย
โอ้โห เฮ้ยบนนั้นอยู่ไหนแล้ววะ แตก ยิงเข้าหัวทุกเม็ดแบบนี้ก็ต้องร้องว่าแตก1แตก2แตก3แตก4ลาก่อยนะฮะขอกระสุน AR ด้วยครับโอ้ยชิบหายแล้วเราเปลี่ยนผิดไอ้ชิต Holy shit โอเค มา ถึงแม้ว่าเราจะเปลี่ยนผิดนะครับแต่ว่า
หลัง
ชีวิตเราก็ยังอยู่ด้านหลังหนึ่งคนอยู่ไหนวะเนี่ย ด้านล่างชัวร์เอ้ยเดี๋ยวขอ โอเคกระเป๋าเต็มอย่างนั้นเหรอ ด้านล่างนั้นหนึ่งคนแน่ๆครับบนสันเขา ที่ไม่ใช่สันเราอยู่ไหนวะอ๋ออยู่นั่นอยู่นั่น
เฮ้ยโดนยิงสวน
โอ้แตกอีกคน ใครบอกให้มาเปรี้ยวซ่ากับพี่ตุ้มตามครับไหนดูดิมีเป้ามีใครอีกเป้าเฮ้ยเหลืออีก5คนว่ะตานี้นี่มันอย่างเถื่อนเลยอะแถวนี้มันเถื่อนนะครับ
มีคนดูตั้ง3 คนเนี่ย
แถวนี้มันเถื่อนโอ้ของโคตรเยอะ ขอบคุณที่เก็บมาให้เรานะเพื่อน เหลือ4คนเท่านั้นครับ
ไอ้ลูกโป่งมันจะทำอะไร
อะไรหรอ
ลูกโป่งยักษ์อะ
ลูกโป่งยักษ์อันไหนอะ
นั่นน่ะนั่นน่ะที่มันลอยน่ะ
อ๋อมันเป็นเหมือนกล่องของขวัญเวลาคนตายนั่นแหละของที่มัน drop เหลืออีกแค่3คน BOOYAH หรือไม่ BOOYAH บูรพา อยู่ไหนครับอยู่ไหน อยู่ไหนครับปล่อย UAV อีกแล้วอยู่ไหนเอ่ย ใครเห็นก่อนนี่คือบอกเลยนะว่าอีกคนหนึ่งเนี่ยแตกแน่ๆนะครับเหลืออีก3คนไม่แน่เราอาจจะต้องเจอกับตี้2คน ไหวไหม เดี๋ยวเจอ M4A1 ของเราและจะรู้ว่าใครกันแน่คือของจริง
ขี้โม้จัง
<laughs> ปุ๊บ
เป็นคนขี้โม้
เอ้ยเราเจอดวงวิญญาณเว้ยเจอของ จึ๊บปุ๊บ ผมนี่วิ่งวิ่งเข้าวิ่งออกเฮ้ยเก็บเห็ดก่อนนั้นมีเห็ดต้นใหญ่นะครับจุ๊บเห็ด3ปุ๊บกินข้างหลังโอ้เชี่ย
เฮ้ยทำไมมันยิงกับคนละด้านกันอ่ะ
ว้าอะไรวะเนี่ยตาย ไม่ โอ้โห
ทำไมมันยิงกลับด้านอย่างนั้นได้วะ
ไม่รู้ว่ามันโปรปะเนี่ยเอาล่ะสำหรับใครที่ชอบคลิปนี้นะครับถึงแม้ว่าเราจะทำไม่สำเร็จเนี่ยแต่ว่าถ้าใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ที่สำคัญฝากกดติดตามช่องเราด้วยแล้วเดี๋ยวเจอกันบ๊ายบาย